อันนี้บอกได้ไหมครับแป้งคือแป้งอะไรครับ
แป้งคือ
หรือว่าเป็นสูตรลับอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
ไม่รับค่ะเพราะว่าไปดูมาจาก
อ๋อไม่
YouTube เหมือนกัน
อ๋อ
หัดทำเอาใน YouTube อะค่ะ
อ๋ออันนี้คือทำเองเหรอ
ใช่ค่ะหัดทำแป้งเองค่ะไม่ได้มีสูตรไม่ได้ซื้อแป้งไม่ได้ซื้อสูตรมาค่ะ
โอ้ดี อ้าวเหรอโอ้ดีจังเลย แล้วอย่างนี้เผื่อมีคนเขาสนใจอย่างเงี้ยเขาอยาก สอบถามนี่คือจะบอกไหม
หัดไปทำใน YouTube ได้เลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ากลัวบอกไม่เหมือนกัน
อ๋อกลัวมันไม่เป๊ะใช่ไหม
ใช่ค่ะกลัวไม่เป๊ะเพราะว่าไม่ได้เรียนมาโดยตรงค่ะ
เออเก่งเก่ง คือตอนนั้นเคยไปถ่ายผมเคยไปทำคลิปร้านหนึ่งอ่ะแถวซอยพัทยาไกลนะ เขาไม่ค่อยบอกสูตรอ่ะคือเขาแบบเหมือนเขาหวงสูตรมีคนถามเยอะแต่เขาไม่บอกใคร
บางที่เขาสอนค่ะเขามีสอน
อ๋ออันนี้คือทำเองลองเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งจังเลย
ดูจากใน YouTube อะค่ะ
อ้าวเหรอเออ
เข้าไปดูในช่องบ้านเราสตอรี่อะ
อ๋อ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ผมมาอยู่ที่ปากซอยเจริญกรุง 85 นะครับ หรือตรงนี้เขาเรียกว่าซอยตลาดบ้านใหม่นะครับผม คือจริงๆแล้วตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดย่านขายพวกของกินของใช้อะไรประมาณนี้ นะครับอันนี้ผมมาประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ จะมาร้าน วาฟเฟิลนะครับผมออกเสียงผิดหรือเปล่านะครับ คือเมื่อวานนะครับผมมาถ่ายคลิปแล้วผมลงเบอร์โทรผิดนะครับเผื่อมีท่านใดสนใจอยากจะทำมาค้าขายอาชีพนี้นะครับก็ โทรปรึกษาได้นะครับย่านนี้ก็จะเป็นย่านขายกับข้าวเยอะซะมากกว่านะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะซอยแคบนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู วิธีทำนะครับแล้วก็ถามแม่ค้าว่า เขา ได้สูตรมาจากไหนนะครับแล้วก็ ขายยังไงนะครับ สูตรแป้งทำยังไงนะครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับท่านที่ มองหาอาชีพเสริมนะครับผมมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาถ่ายวิธีทำไอ้นี่ ไส้กรอกนะครับ
ค่ะ
คือเมื่อวานขึ้นเบอร์โทรผิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนทำคลิปรีบเกินไปครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้ไส้ลูกเกดนะครับผม ชื่อขนมอะไรนะครับบอกอีกที
วาฟเฟิลค่ะวาฟเฟิลไส้ทะลัก
อ๋อบาเฟอร์ไทยสลัดเห็นมีบอกมีหลายสาขาอันนี้มัน คือยังไงครับ
หนูไม่มีสาขา
อ้าวเหรอ อ๋ออันนี้ไม่มีสาขานะมีสาขาที่นี่ที่เดียวนะครับ เนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วผมเคยไปถ่ายอีกร้านหนึ่งนะแล้วมันมีคนถามเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการขายนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอสอบถามนิดนึงคือ อันนี้ก็ใช้แบบเป็นระบบอะไรครับ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าใช่ไหมครับอ๋อ ตกเครื่องหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะครับ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับตัว
อันนี้ไม่แพงค่ะตัวนี้ประมาณ500กว่าบาท
อ๋อเหรอเออ เนาะ
แล้วแต่ร้าน
เดี๋ยวผมดูนะครับอันนี้จะเป็น ไส้กรอกนะครับเป็นไส้กรอก อ๋อก็คือต้องทำทีละข้างใช่ไหม
ทำทีละด้านค่ะเพราะว่าถ้าทำด้านเดียวกันมันไม่สวย
อ๋อครับผมอืม เดี๋ยวนะครับพอดี
อันไหนไส้กรอกนะไส้กรอกทุกอันจ้ามีไส้กรอกไก่ไส้กรอกหมูไส้กรอก
ลูกค้าเยอะ ไส้กรอกก็10 บาทเองนะครับ
เอาไส้กรอกไก่
อันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู
อันนั้นเป็นชีสนะคะ เอาธรรมดา สักครู่นะคะ
อันนี้มีอะไรบ้างครับมีชีสมีอะไร
เป็นไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่ไส้กรอกชีสค่ะ
อ๋อนะครับ อันนี้ก็ใส่แป้งเข้าไปแบบนี้ ใช้เวลาอบนานไหมครับ
อันนี้นานค่ะประมาณ10 นาที
อ๋อ ก็คือเผื่อไส้กรอกสุกด้วยใช่ไหม เดี๋ยวนะครับ
ไก่ กี่ไม้คะ
พอดีมาหน้าร้านนะครับลูกค้าเยอะนะครับก็มี เนี่ยนะครับไส้ทะลักจริงๆนะครับ
อันนี้ไส้กรอก
เยอะอร่อยด้วยนะครับ
หอยทอดค่ะ
เอาฝอยทองกับข้าวโพด
ข้าวโพดฝอยทองแป๊บนึงนะคะ
ลูกค้าเยอะ
เอามีแต่อันนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นไส้กรอกไก่ไส้กรอกหมูไส้กรอกชีสค่ะ
ไส้กรอกไส้กรอกชีส
จะบอกเลยนะ
ไส้กรอกไก่ไส้กรอกหมูไส้กรอกชีส
ชีสเอาเท่าไหร่ครับ
10 บาทเท่ากันค่ะ
เอาชีสครับ นี่มีชีสอย่างเดียว
แม่ค้าขายไม่แพง
เอาอะไรวะชีสเนาะ
อันนี้ก็คือทานเนยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับ
เออก็บอกอยู่
แล้วก็ฝอยทองกับข้าวโพดนะคะ
ครับ
อันนี้25นะครับมีลูกเกด มีไส้อะไรบ้างนะแม่ค้า มีลูกเกด
อันนี้ค่ะที่
อ๋อนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับก็มี ปูอัดไส้กรอกแฮมหมูหยองนะครับเผือก มาเพื่อไส้ทะลักชิ้นละ25นะครับ
ขอฟังมัมมัม มัมมัม มัมมัมเนอะ มัมมัมน้อย
คือจริงๆแล้วใช้เงินลงทุนเยอะมากไหมครับประมาณ
เอาหนึ่งกล่องบ๊ายบาย
ลงทุนจริงๆซื้ออุปกรณ์ด้วยซื้อของด้วยนั่นนู่นนี่ด้วย 5,000ก็ได้ค่ะ
อ๋อครับผม แล้วแต่ละวันคือทำแป้งทำอะไรนี่ก็เยอะไหมครับใช้
ไม่ เยอะค่ะทำแค่วันละ4 โล
อ๋อครับผม
ฝอยทองลูกเกดค่ะ เพราะว่าขายแค่ช่วงเย็น
ครับผมขายตั้งแต่กี่โมงนะครับแม่ครับ
เปิดร้าน3 โมงครึ่งค่ะ
เปิดร้าน3 โมงครึ่งนะครับขายจน ก็ดึกไหมหรือว่าหมดจนหมด
ก็จนหมดค่ะ ประมาณทุ่มครึ่ง
อืม นะครับ เผื่อมีคนสนใจนะครับอยากจะ เดี๋ยวขอดูไส้กรอกใกล้ๆหน่อยนี่นะครับ ก็คืออบอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ต้องรอแป๊บหนึ่งค่ะ
วันนี้ต้องมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าลืมเบอร์ไปจดเบอร์โทรแม่ค้าผิด คือจริงๆแล้วเบอร์โทรมัน
หนูก็เอ๊ะพี่ add ไลน์ถูกแต่ว่าพี่ใส่เบอร์โทรผิด
<laughs> น่า คนทำรีบรีบ รีบเกิน
ยำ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 มัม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 
ปกติแล้วลูกค้าประจำก็จะมีเยอะใช่ไหม
ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำค่ะ
อ๋อครับผม แสดงว่าเขาติดใจเนาะ
เขย่าเขย่าเขย่า เอาไหม
อย่างเครื่องนี้เท่าไหร่นะเมื่อวานบอกราคา
เครื่องนี้หนูซื้อมา2,900หรือเปล่าไม่แบบ
อืม
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาจะปรับขึ้นหรือยังนะไปดูกันที่ห้างวีรสุขหรือไม่ก็สั่งใน
ครับผม
Shopee ก็ได้
อ๋อ <laughs> วันนี้ซื้ออะไรครับซื้อตัวไหนครับ
อ๋อ
ไส้กรอกเหรอครับหรือว่า
ฝอยทองข้าวโพด
อ๋อมาซื้อประจำไหมร้านเนี้ย
ก็ประจำ
อ๋อ ส่วนมากก็เป็นลูกค้าประจำนะ อันนี้คือตามสั่งใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะลูกค้าสั่ง
อืม
ถ้าเป็นช่วงนี้ลูกค้าจะสั่งเยอะ
อ๋อครับผม ยัง
ปกติจะทำไว้อะค่ะ
คือ
ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่รอเขาก็เอาเลยบางคนเขาก็แล้วแต่อยากจะกินอะไร
อ๋อบางคนก็ขี้เกียจ บางคนขี้เกียจรอก็คือซื้อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็อยู่ประมาณ กลางๆซอยอันนี้เขาเรียกซอยอะไรนะผมบอกเช็คอินผิดไปนิดนึง
ตลาดใหม่ตลาดบ้านใหม่ค่ะ
ตลาดบ้านใหม่มันเช็คอินไม่ขึ้นนะ ก็เลยต้องเช็คอินโรงแรมแม่น้ำตรงนี้
ตลาดบ้านใหม่ค่ะเจริญกรุง 85แยกตรงข้ามแยก4
ตลาดบ้านใหม่นะครับ ครับผม อืมนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องขึ้นเบอร์ให้ถูกต้องนะครับ ก็สำหรับคนที่ อยากกินอร่อยอร่อยก็ต้องที่นี่นะครับบ่าย 3ถึงประมาณ
3 โมงครึ่งค่ะถึง 1 ทุ่ม
สาม 3 โมงครึ่งถึง4 ทุ่ม
1 ทุ่มค่ะ
อ๋อถึง1 ทุ่ม
หรือไม่ก็1 ทุ่มครึ่งแล้วแต่จะหมด
อ๋อครับ
เป็นบางวันก็หมด
ครับ ทีนี้ นี่นะครับไส้ก็จะมีพวก ปูอัดนะครับแล้วก็ มะพร้าวนะครับข้าวโพด นี่นะครับ ประมาณ ขายตั้งแต่บ่าย 3นะครับบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ ก็ขายดีนะครับ คือ ส่วนมากก็จะมีลูกค้าประจำนะครับ แล้วก็ ลูกค้าที่ผ่านไปแถวนี้นะครับ ก็มาสั่งไส้ก็แล้วแต่เราจะสั่งนะครับ คือจริงๆแล้วทำไว้รอลูกค้าก็ไม่พอขายนะครับเท่าที่เห็นนะครับผม อันนี้บอกได้ไหมครับแป้งคือแป้งอะไรครับ
แป้งคือ
หรือว่าเป็นสูตรลับอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
ไม่รับค่ะเพราะว่าไปดูมาจาก
อ๋อไม่
YouTube เหมือนกัน
อ๋อ
หัดทำเอาใน YouTube อะค่ะ
อ๋ออันนี้คือทำเองเหรอ
ใช่ค่ะหัดทำแป้งเองค่ะไม่ได้มีสูตรไม่ได้ซื้อแป้งไม่ได้ซื้อสูตรมา
โอ้ดี อ้าวเหรอโอ้ดีจังเลย แล้วอย่างนี้เผื่อมี คนเขาสนใจอย่างเงี้ยเขาอยาก สอบถามนี่คือจะบอกไหม
หัดไปทำใน YouTube ได้เลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ากลัวบอกไม่เหมือนกัน
อ๋อกลัวมันไม่เป๊ะใช่ไหม
ใช่ค่ะกลัวไม่เป๊ะเพราะว่าไม่ได้เรียนมาโดยตรงค่ะ
เออเก่งเก่ง คือตอนนั้นเคยไปถ่ายผมเคยไปทำคลิปร้านหนึ่งอ่ะแถวซอยพัทยาไกลนะ เขาไม่ค่อยบอกสูตรอ่ะคือเขาแบบเหมือนเขาหวงสูตรมีคนถามเยอะแต่เขาไม่บอกใคร
บางที่เขาสอนค่ะเขามีสอน
อ๋ออันนี้คือทำเองลองเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งจังเลย
ดูจากใน YouTube อะค่ะ
อ้าวเหรอเออ
เข้าไปดูในช่องบ้านเราสตอรี่อะค่ะ
อ๋อ เนี่ยนะครับ
ก็มาพัฒนาเอาว่า
คือ อ๋อ
แป้งเท่าไหร่ไข่เท่าไหร่
คือจริงๆแล้วช่องผมมันผมทำพวกเครื่องเสียงกลางแจ้งไง ช่องใหญ่
แฟนหนูติดตามพี่อยู่เขาบอกเขารู้จักพี่อยู่
อ้าวเหรอ <laughs> ช่องใหญ่นะ
ไม่รู้ช่องไหนเขาบอกวันนั้น
อ๋อช่องใหญ่
อ๋อคนนี้รู้จักเขาบอก
อ๋อ ถ้าเขา ชอบเครื่องเสียงอาจจะรู้จักผมครับ เพราะผมจะทำแนวเครื่องเสียง บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าอีกช่องนี้ผมก็ลง ผมก็ทำคลิปหลากหลายครับคือทำแนว แนะนำร้านค้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
น่าจะช่องเครื่องเสียงนะคะเห็นวันนั้นบอกไปดูจากอะไรบ้านหม้อไปขาย
อ๋อใช่ใช่ โอ้ บอกเขาด้วยนะ เดี๋ยววันหลังก่อนเดี๋ยวเอาเสื้อมาแจก เสื้อช่อง โอเคครับวันนี้ก็มาแนะนำร้านนะครับแล้วก็ สำหรับท่านที่อยากทำนะครับ สนใจอาชีพนี้นะครับก็ น่าจะมาถามแม่ค้าแล้วเนาะว่าซื้อจากตรงไหนตรงไหนประมาณเนี้ย
อุปกรณ์เหรอคะ
ใช่ครับ
เข้าไปดูใน Shopee ได้เลยค่ะ
อ๋อ <laughs> อ๋อครับผมครับ
เข้าไปดูใน Shopee ได้เลยเพราะว่าซื้อมาจากตรงนั้น
อ๋อเขาซื้อจาก Shopee นะครับก็คือเป็นเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องใช้ถ่านใช้อะไรแล้วเนาะมันสะดวกสบายขึ้น
ค่ะตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าค่ะ หาดูเลือกดูหลายๆร้านค่ะเพราะว่าแต่ละร้านบางครั้งมันราคาไม่เท่ากัน
ครับ
แต่แนะนำเป็นของยี่ห้อวีระสูตรค่ะเขามีประกัน
อืม อ๋อครับผมอันนี้
ถ้าสมมุติเราซื้อมาแล้วมันเครื่องมีปัญหาก็เปลี่ยนให้
อ๋อครับผม
อันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ
อันนี้ตัวนี้คือใช้มานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือศึกษาจาก YouTube นะครับแล้วก็มา ลองผิดลองถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมถือว่าเก่งนะเนี่ยนึกว่าไปซื้อสูตรแบบแพงๆมาเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ซื้อค่ะหัดทำ
โอเคครับ
มีไส้กรอกไก่ไส้กรอก
โอเคครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ติดตามเบอร์โทรหน้าคลิปนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรคราวที่แล้วผมขึ้นเบอร์โทรผิดนะครับผม